ครับสวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ช่องขวัญชัยไทยบ้านนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมคลิปวิดีโอจะเอาลงมาให้ดูในบรรยากาศของ อีสานบ้านเรานะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านโคกขามนนสมบูรณ์นะครับ โคกขามก็ อยู่ ตำบลเมืองยานอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เราก็จะมาดูการ ใช้ชีวิตการเป็นอยู่ของคนที่นี่นะครับผม ซึ่งเด็กๆพวกนี้เขาก็ มาตกปลาใช้กิจกรรมเวลาว่างในยามวันหยุดนะครับ สาม เอาแล้วตอนนี้เด็กๆเรียนที่ไหนกันบ้างครับ
บ้านโคกขามโนนสมบูรณ์ครับ
บ้านโคกขามโนนสมบูรณ์นะครับ ก็คือเป็นคนในพื้นที่เลยนะครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ ทางผู้ใหญ่ก็จัดกิจกรรมสังสรรค์ไปนะครับ ส่วนเด็กๆก็จะมาทำกิจกรรมพวกเข้าไปนะครับ อ้าวเด็กๆเด็กๆครับ ทุกคนมาตกปลากันนานหรือยังครับ
เพิ่งมาตก
โอ้แล้วใช้เหยื่ออะไรครับผม
ไอ้ลำครับ
อ๋อแล้วได้ปลาอะไรบ้างครับเนี่ย
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้นะครับ ก็ใช้เวลานานไหมครับ หรือว่านั่งไปเรื่อยๆโอเคครับผม
นาน ใช้เวลา
ในบ่อนี้มีปลาอะไรบ้างหนุ่ม
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจนะครับ
มีปลานิลปลาทับทิม
อ๋อปลานิลปลาทับทิม
ปลาช่อนปลา
เป็นบ่อเลี้ยงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นบ่อเลี้ยงนะครับ
จัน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 
วันนี้เราจะเอาปลาอะไรดีครับรูปหล่อครับ
ปลานิลครับ
โอ้ต้องการปลานิลเอาไปทำอะไรกินครับ
ถามตาครับ
อ๋อ โอเคนะครับ นี่คือบ่อที่น้องๆเข้ามานั่งตกในเวลาว่างนะครับผม นี่คือบรรยากาศใน อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ฝากกดติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับ ในช่อง YouTube ขวัญชัยไทยบ้านนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะหาคลิปวิดีโอใหม่ ๆ ที่เกี่ยวกับ การใช้ชีวิตใน ชุมชนหรือว่าชนบทตามหมู่บ้านต่างๆ มาลงให้พวกเราได้ดูกัน เรื่อยๆนะครับผม
เจอมาเดินตามมา
จากการตกปลาที่บ่อข้างหมู่บ้านนะครับ หรือว่าข้างบ้านนะครับ เราก็จะมาดูที่ตรงนี้นะครับเป็น บ้านของน้องๆนะครับ และในส่วนของ ทางด้าน ในบ้าน
แต่มาให้แกขึ้นทะเบียนตอนนั้นจะ
ก็จะใช้ชีวิตการกินขออนุญาตนะครับ เราคือถ่ายตัวนี้ได้ไม่นานนะครับ เพราะเรื่องจากว่า มันจะผิดทางในกฎนิดนึงนะครับเพราะมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ ตรงนี้คือในส่วนของข้างๆสวนปลานะครับ ที่น้องเขา รอที่จะดูว่าเขาจะได้ปลาอะไรมาทำเป็นอาหารในวันนี้นะครับ ส่วนนี้ก็คือบรรยากาศทางด้านหลัง อันนี้ก็คือบรรยากาศ รอบๆบ้านนะครับผมก็คือ เด็กๆก็เยอะนะครับในช่วงของเทศกาลนะครับ อันนี้ก็การปลูกผัก อันนี้ก็คือการปลูกผักต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหระพา ต้นหอม แม้กระทั่งใบกะเพรานะครับ แล้วก็จะใช้ชีวิตแบบตรงนี้ครับเด็กๆก็เล่นกันข้างๆบ้าน
เป็นพี่น้องน่ะ ไม่ว่าจะเฮ็ดบุญนั่น
เป็นไงนะครับถ้าม่วนแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ในคลิปของผมด้วยนะครับผมขวัญชัยไทบ้านครับผม นี่คือบรรยากาศที่เก็บมาฝาก พี่น้องนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
กูมึง